ได้ปุ๋ยฟรีเป็นตันๆในช่วงฝนตกเท่านั้น ปุ๋ยไนโตรเจนฟรีในอากาศมีมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่รู้ไหมคะว่าเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนเยอะมโหฬารขนาดนี้แต่ทำไมเราถึงอดอยากปุ๋ยตัวนี้ได้นะว่าไหมปกติแล้วเนี่ยเจ้าปุ๋ยไนโตรเจนจะไม่ชอบมีรูปร่างแบบก้อนๆน้ำๆให้เราจับต้องได้ แต่ชอบที่จะล่องลอยละลิ้วปลิวไปตามลมแบบนั้นแหละค่ะเขาชอบ เวลาเราใส่ปุ๋ยตัวนี้ลงดินถ้าเกิดว่าไม่มีตัวล็อกคอนางไว้ดีๆเนี่ยรับรองว่านางก็จะ bye bye อย่างรวดเร็วไปแล้วนะ เทคโนโลยีสมัยนี้ล้ำไปเยอะเขาก็จะจับไนโตรเจนเนี่ยมาล็อกไว้กับธาตุตัวอื่น เช่นแคลเซียมไนเตรตมันก็จะมีทั้งแคลเซียมแล้วก็ไนโตรเจนอยู่ในตัวค่ะส่วนคนที่ไม่มีเทคโนโลยีที่ราคาแพงขนาดนั้น เราก็สามารถได้ปุ๋ยฟรีมาได้ค่ะ ช่วงที่มีฟ้าผ่าพายุฝนบนฟ้าเนี่ยจะมีการบีบอัดอากาศทำให้ไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันรวมตัวกับเม็ดฝน มันก็จะตกลงมาพร้อมๆกับฝนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตกลงมาแบบมหาศาลด้วย ตกมาแต่ละทีดีกว่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเป็นตันๆเลยละค่ะ ดูได้จากหญ้าที่เราตัดไว้เนี่ยเขาจะแตกกออย่างรวดเร็ว ส่วนไหนที่กำจัดหญ้าแล้วก็ตายดีๆเนี่ยรับรองมีอารมณ์เสียผลไม้ที่ออกดอกออกผลบนต้นเนี่ยเขาก็พากัน bye bye หมด นี่แหละค่ะผลจากการทำงานของไนโตรเจนที่มหาศาลจากเม็ดฝน แต่อย่างที่บอกไนโตรเจนเนี่ยชอบมาแบบครั้งเดียวจบ วิธีการล็อกไนโตรเจนให้เขาอยู่ได้นานแบบชาวบ้านนั่นก็คือการใช้พวกอินทรีย์วัตถุในการล็อกไนโตรเจนเอาไว้ค่ะ ใครที่ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ก็จะได้อานิสงส์ฟรีไปแบบเต็มๆเลยละค่ะ